สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับร้าน ThomCuckoo อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมีนาฬิกากุ๊กกูหนึ่งแบบมาให้รับชมนะครับเป็นรุ่นชายดื่มเบียร์กังหันน้ำนะครับ ดื่มเบียร์ก็จะเป็น signature ของเยอรมันเลยนะครับผม จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับแน่นอนนะครับก็จะมีชายดื่มเบียร์นะครับ ผู้ชายยกแก้วเบียร์ดื่มนะครับแล้วก็กังหันน้ำนะครับซึ่งจะหมุนขยับด้วยนะครับผม รุ่นนี้นะครับเป็นระบบควอตซ์นะครับมีทั้งเสียงดนตรีแล้วก็เสียงนกร้องนะครับผม สำหรับขนาดของรุ่นนี้นะครับมีความสูงอยู่ที่ 25 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความกว้างนะครับ จากซ้ายไปขวานี่ 28 เซนติเมตรนะครับผม น้ำหนักของตัวเรือนจะอยู่ที่ 2.5 กิโลกรัมนะครับผม เป็นระบบควอตซ์ดูแลรักษาง่ายนะครับ เป็นงานไม้ทั้งเรือนนะครับผม สังเกต detail นะครับรายละเอียดสวยงามชัดเจนมากๆเลยนะครับ นี่นะครับนี่โต๊ะสำหรับ ดื่มเบียร์นะครับ กังหันน้ำนะครับ เป็นงานแกะสลัก handmade ทั้งเรือนนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับ มีการเก็บรายละเอียดที่สวยงามคมนะครับ เรียบร้อยมากๆเลยนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าต่างที่นกออกมาร้องนะครับ ตรงหลังคานะครับเขาก็จะทำเป็นชั้นๆเหมือนหลังคาจริงๆเลยนะครับผม ที่เป็นก้อนสีขาวๆนี้นะครับ ก็จะเปรียบเสมือนเป็นก้อนหิมะที่ค้างอยู่บนหลังคานะครับ ซ้ายขวาก็จะมีเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับของตัวเรือนนะครับเช่นเคยนะครับก็จะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับแล้วก็วอลลุ่มปรับความดังเบาของเสียงได้นะครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์วัดแสงนะครับซึ่งเขาจะทำการปิดเสียงเมื่อเวลาเราปิดไฟนะครับ ก็จะทำให้ไม่รบกวนเวลานอนครับผม โอเคเดี๋ยวเรามารับชมการทำงานของรุ่นนี้กันนะครับว่าจะน่ารักแล้วก็ตรงไหนจะขยับบ้างนะครับ ทดสอบโดยการหมุนที่เข็มยาวนะครับ แล้วก็หยุดที่เลข 12 นะครับ โอเครับชมกันอีกสักรอบนะครับ จำนวนที่นกออกมาร้องนะครับ ก็จะตามที่เข็มสั้นชี้เลยนะครับ อันนี้เข็มสั้นชี้เลข4นะครับ นกก็จะร้อง 4 ครั้งนะครับผม ส่วนเสียงดนตรีนะครับ ก็จะมี 12 เสียงเพลงแตกต่างกันไปในแต่ละชั่วโมงนะครับผม เรือนใหญ่อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันจัดเต็มขนาดนี้นะครับ รุ่นนี้แหละครับ ราคา 20,000 บาทถ้วนนะครับผม พร้อมรับประกัน 2 ปี แล้วก็ดูแลให้ฟรีตลอดอายุการใช้งานด้วยนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจนาฬิกากุ๊กกูนะครับ สามารถทักมาคุยกับเราได้เลยนะครับผม ผมเฮียถมยินดีให้บริการมากๆเลยนะครับ โอเค ถ้ายังไงฝากร้านถมกุ๊กกูไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ